สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชวนคุยกันเรื่องที่เอ่ออาจจะทำให้หลายคนสับสนอยู่บ้างนะคะ เกี่ยวกับประวัติวัดชัยพระเกียรติที่อยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่เลย โดยเฉพาะพระประธานองค์สำคัญที่เราคุ้นชื่อกันดีอย่าง พระเจ้าห้าตือนะคะ หรืออีกชื่อคือพระพุทธเมืองรายเจ้า คือมันมีข้อมูลสองชุดที่เอ่อเล่าต่างกันไปเลยค่ะ
ครับ เรื่องนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากจริง ๆ ครับ
ข้อมูลชุดแรกที่เราอาจจะคุ้นเคยกันดีนะคะ อาจจะมาจากป้ายตามวัด หรือข้อมูลท่องเที่ยวแบบเดิมๆ ที่เล่าว่าวัดเนี้ยพระนางจิรประภามหาเทวี ทรงสร้างขึ้นเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระชัยราชาธิราช กษัตริย์อยุธยา ที่บอกว่าท่านไม่ได้ยกทัพเข้ามาย่ำยีเมืองเชียงใหม่ตอนนั้นนะคะ
อืม อืม ครับ ได้ยินเรื่องนี้กันบ่อย
บางก็ว่าอาจจะสร้างแค่องค์พระวิหารไม่ใช่ตัวพระพุทธรูปนะคะ แต่ก็มีหลักฐานเก่ากว่านั้นอีก อย่างในโครงนิราศหริภุญชัยที่แต่งปี สองพันหกสิบ พูดถึงวัดชื่อวัดผาเกีย หรือปราเกีย แถวๆนี้ ซึ่งถ้าเป็นวัดเดียวกันจริงๆเอ่อตัววัดก็อาจจะมีมากก่อนยุคพระนางจิรประภาอีก แต่วันนี้เราจะเน้นไปที่ตัวองค์พระพุทธรูปเป็นหลักนะคะ
ใช่ครับ และคือจุดที่ทำให้เรื่องราว โดยเฉพาะขององค์พระพุทธรูปเนี่ย มันเปลี่ยนไปเลยนะครับ ก็คือการค้นพบแล้วก็การถอดความจารึกที่ฐานพระพุทธรูป ซึ่งการศึกษาจารึกอย่างจริงจังเนี่ย ให้ข้อมูลอีกชุดหนึ่งที่ต้องบอกว่าต่างจากเรื่องราวเดิมไปแบบสิ้นเชิงเลยครับ
อ๋อ มีจารึกที่ฐานพระด้วยเหรอคะ
ครับผมมีครับ และจารึกก็บอกชัดเจนเลยว่า พระพุทธรูปองค์เนี้ยสร้างในปีจศเก้าสองเจ็ด
จศเก้าสองเจ็ด
ก็คือพศสองพันหนึ่งร้อยแปด ครับ
พศสองพันหนึ่งร้อยแปด โห งั้นก็คือหลังยุคพระนางจิรประภากับพระชัยราชาไปหลายสิบปีเลยสิคะเนี่ย
ถูกต้องครับ ชัดเจนเลย
อันนี้ก็ชัดเลยว่าตำนานเดิมไม่น่าจะเกี่ยวกับองค์พระนี้โดยตรงแล้วล่ะค่ะ
ใช่ครับ เพราะช่วงพศสองหนึ่งศูนย์แปด เนี่ย มันตรงกับสมัยพระนางวิสุทธิเทวี ซึ่งตอนนั้นล้านนาก็เอ่ออยู่ภายใต้การปกครองของพม่าแล้วนะครับ คือยุคพระเจ้าบุเรงหนอง
อ้าวเหรอคะ กลายเป็นยุคพม่าปกครองแล้ว
ครับ และที่สำคัญคือผู้สร้างตามจารึกเนี่ย ก็ไม่ใช่เจ้านายล้านนา แต่เป็นเจ้าทัพชัยสังรามจ่าบ้าน
เจ้าทัพชัยสังรามจ่าบ้าน เอ่อ ท่านนี้คือใครคะ
เป็นขุนนางพม่าครับ ที่ถูกส่งมาดูแลเมืองเชียงใหม่ในตอนนั้น
อ้าว กลายเป็นว่าคนสร้างเป็นขุนนางพม่าเหรอคะ ไม่ใช่เจ้านายล้านนาหรือเชื่อมโยงกับกษัตริย์อยุธยาเลย
ไม่ใช่เลยครับ ในจารึกนี่ถึงกับอ้างถึงเจ้าช้างเผือกด้วยซ้ำซึ่งก็คือสมัญญานามของพระเจ้าบุเรงนองนั่นเอง
โห ข้อมูลจากจารึกนี่เปลี่ยนไปคนละเรื่องเลยนะคะ
ครับผม แล้ววิธีการสร้างก็น่าสนใจนะครับ คือจารึกบอกว่าเป็นการรวบรวมโลหะจากพระพุทธรูปเก่าๆที่แตกหักชำรุดเสียหายเอามาหล่อหลอมรวมกันขึ้นมาใหม่ ส่วนน้ำหนักทองสำริดที่ใช้เนี่ยคือ ห้าพัน วิตอ่านว่าวิตซึ่งเป็นหน่วยตวงน้ำหนักของทางมอญพม่าเขานะครับ
ห้าพันวิต
ครับ พอแปลงเป็นหน่วยของล้านนาที่เรียกว่าตื้อเนี่ย มันก็เท่ากับ ห้า ตื้อพอดี
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ นี่เองคือที่มาของชื่อพระเจ้าห้าตื้อที่เราเรียกกันติดปาก
ใช่แล้วครับ มาจากน้ำหนักห้าตื้อตามหน่วยล้านนานี่เอง ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอื่นเลย และที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือ จารึกระบุชื่อทางการของพระพุทธรูปองค์นี้ไว้ด้วยครับ ชื่อว่าพระพุทธเมืองรายเจ้า
พระพุทธเมืองรายเจ้า ชื่อนี้ฟังดูเชื่อมโยงกับพญามังรายปฐมกษัตริย์ล้านนาเลยนะคะ
ถูกต้องครับ เชื่อมโยงกับพญามังรายแน่นอน แต่เอ๊ะ ก็น่าคิดนะคะ คือข้อมูลจากจารึกเนี่ยมันพลิกความเข้าใจเดิมไปหมดเลย แต่คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วทำไมขุนนางพม่า อย่างท่านเจ้าทัพชัยสังรามเนี่ย ถึงเลือกตั้งชื่อพระพุทธรูปตามพระนามพระยามังราย ผู้สร้างเมืองเชียงใหม่ล่ะคะทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนของฝ่ายพม่าที่เข้ามายึดครองครับ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยที่นักวิชาการเขาตีความกันต่อนะครับ คือจารึกเน้นบอกข้อเท็จจริงว่าใครสร้างเมื่อไหร่ ยังไง ชื่ออะไร แต่ไม่ได้บอกเหตุผลเบื้องหลังการตั้งชื่อ แนวคิดที่เป็นไปได้มากที่สุดในปัจจุบันนะครับ ซึ่งก็ปรับปรุงมาจากแนวคิดเดิมๆอย่างของอาจารย์สงวนโชติสุขรัตน์แต่ดูตามข้อมูลใหม่จากจารึกแล้วเนี่ย ก็คือการตั้งชื่อพระพุทธเมืองรายเจ้าเนี่ย อาจจะเป็นการกระทำในเชิงสัญลักษณ์ของเจ้าทัพชัยสังราม เพื่อเอ่อเหมือนกับถวายพระเกียรติ หรืออาจจะมองไปได้ถึงขั้นว่าเป็นการขอขมาต่อดวงวิญญาณของพระยามังราย ผู้ก่อตั้งเมืองเชียงใหม่ ในฐานะที่ตนเองเป็นตัวแทนของผู้ปกครองใหม่ที่เป็นชาวพม่าเข้ามาอยู่ในเมืองของท่านอะไรทำนองนั้นครับ
อ๋อ เป็นไปได้นะคะ เหมือนการสร้างความชอบธรรม หรือพยายามเชื่อมโยงกับผู้ก่อตั้งเดิม เพื่อให้ได้รับการยอมรับจากคนในท้องถิ่นมากขึ้นหรือเปล่าคะ แบบนี้พอจะเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้มากครับ อาจจะมองได้ทั้งในแง่การแสดงความเคารพ แล้วก็อาจจะเป็นกุศโลบายทางการปกครองไปพร้อม ๆ กัน แต่ต้องย้ำนิดนึงนะครับว่า นี่คือการตีความจากบริบทและหลักฐานแวดล้อม ไม่ได้มีเขียนบอกเหตุผลตรงๆ ไว้ในจารึก ซึ่งแนวคิดนี้มันก็ต่างไปจากทฤษฎีเก่า ที่เคยมีคนเสนอว่า คนสร้างคือพระเมฆกุติสุทธิวงศ์กษัตริย์ล้านนาองค์สุดท้ายก่อนเสียเมืองให้พม่า สร้างเพื่อขอขมาบุเรงนอง หรืออะไรทำนองนั้น ซึ่งตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าไม่ใช่ เพราะทั้งปีศักราชและชื่อผู้สร้างในจารึกมันไม่ใช่เลย
ค่ะค่ะ ชัดเจนเลยค่ะ สรุปแบบรวบรัดเข้าใจง่าย ๆ เลยก็คือว่า จากหลักฐานชิ้นสำคัญคือจารึกที่ฐานพระเนี่ยทำให้เราทราบข้อเท็จจริงใหม่เลยว่า พระเจ้าห้าตื้อหรือชื่อทางการคือพระพุทธเมืองรายเจ้าเนี่ย จริง ๆ แล้วสร้างขึ้นในพศ สองพันหนึ่งร้อยแปด ซึ่งเป็นยุคที่ล้านนาอยู่ภายใต้การปกครองของพม่าแล้ว โดยผู้สร้างก็คือเจ้าทัพชัยสังรามจ่าบ้าน ซึ่งเป็นขุนนางพม่า ส่วนชื่อห้าตื้อก็มาจากน้ำหนักห้าตื้อตามหน่วยล้านนาจริงๆ ไม่ได้เกี่ยวกับตำนานอื่น และชื่อเมืองรายเจ้าก็เชื่อมโยงกับพระยามังรายปฐมกษัตริย์ ไม่ใช่เรื่องราวเกี่ยวกับกษัตริย์อยุธยา หรือพระนางจิรประภา ตามที่เราเคยเข้าใจกันมาแต่เดิมเลยนะคะ
ถูกต้องทั้งหมดเลยครับ สรุปได้ชัดเจนมาก คือแม้ว่าจารึกจะให้ข้อมูลสำคัญ ทั้งปีที่สร้าง ผู้สร้าง น้ำหนัก แล้วก็ชื่อทางการของพระพุทธรูป แต่ว่าไอตัวแรงจูงใจลึกๆ เบื้องหลังการตั้งชื่อว่าพระพุทธเมืองรายเจ้า โดยขุนนางพม่าเนี่ย มันก็ยังคงเป็นพื้นที่สำหรับการตีความทางประวัติศาสตร์ต่อไปนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของการศึกษาอดีตเลยก็ว่าได้ ที่เราอาจจะค้นพบมุมมองใหม่ๆ หรือมีการตีความที่เปลี่ยนไปได้เสมอเมื่อมีหลักฐานใหม่ๆ เพิ่มเข้ามานะครับ
น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ ฟังแล้วก็ได้เปิดมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับพระพุทธรูปสำคัญองค์นี้ไปเลยนะคะ เอองั้นขอทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนให้เราไปขบคิดกันต่อเล่น ๆ นะคะว่า การที่ผู้ปกครองจากต่างถิ่นอย่างขุนนางพม่าในยุคนั้นนะคะเลือกที่จะให้เกียรติประถมกษัตริย์ของดินแดนที่ตัวเองเข้ามาปกครอง ผ่านการสร้างศาสนวัตถุที่สำคัญขนาดนี้เนี่ย มันพอจะบอกอะไรเราได้บ้างคะเกี่ยวกับกลไกทางอำนาจ การทูต หรือว่าการปรับตัวการผสมผสานทางวัฒนธรรมในล้านนาช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญครั้งนั้น ก็นับเป็นแง่มุมที่น่าจะเอาไปสำรวจหรือไปค้นคว้าต่อยอดจากข้อมูลที่เราคุยกันในวันนี้ได้นะคะ